เก่งเกินเลยเหรอ
เดี๋ยวหาว่าโปรอีก
จะตี้มันเขาหน้าเล่นไม้หมดเลยนะมีแค่คนเดียวนะ
ไม่ใครเล่นมีดอีโมสองได้อีโมเลยนะ
นะอย่า ไป พี่ต่อจอ กูเอาไปก่อนเลยหัวพี่กู รีชุบไม่หน่อยชุบไม่หน่อยไปชุบไม่หน่อย
จอตายพี่จอตายเดี๋ยวกูช่วยเองพี่แบบไปเลย
เฮ้ย นี่ดาสอง
โอ้ยมุมนี้ ผมเห็นมา
เฮ้ยเต็มหัวมันไม่ตายอีกแล้วมันถึกมันกูไม้กูพังเหรอ ไอ้สองเล่นแค่สองคนพอสองคนพอใจเย็นใจเย็นชุบคนหนึ่งชุบคนหนึ่ง สวย
สอนหน่อยเดี๋ยวพี่มุมเมื่อกี้
ฮะมุมซ้อมเมื่อกี้มุมซ้อม
ผมฝึกอยู่อ่ะมุมเมื่อกี้
ไม่แบบพี่ก็มั่วแหละน้องเมื่อกี้มันได้โดนเฉยเลย
ทำยากจัด
แบบมันยิ้ม
คุยได้เวลาเริ่มกี่โมงเนี่ยครับ
ไม่ครับพี่
เริ่มกี่โมงเนี่ยครับ
20ครับพี่
20ฮะ
เอา10
10 เริ่ม10เริ่ม10เริ่ม10
ใครวะ เจอนี่เหรอเจอเหลืองเหรอส้มเหรอ
ไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยมอ่ะ
เริ่ม10สีส้มสีส้มสีส้ม คือถ้าเห็นเพื่อนตายคือเราชุบให้ไวนะโอเคว่าตีเราอะ เฮ้ย
ชุบพี่แบร์นะ
ขอคนมารับหน่อยครับ
ดูเวลาเรียกผมเรียกผม
สภาครับ
สวย
หนึ่งคนใจดีครับมารับหน่อยครับสภามีครับ
โห
ไอ้เหี้ยแวน ไอ้เหี้ยแวนไอ้สัตว์มัน
นี่ไง โหเซียนจัดอะ
ผมเข้ามาแล้วรอบนึงผมไปงานร้านมาผมมาดูผมมารอดูประมูลเนี่ยพี่
โอ้ยคมจัดอะ
เราเจอใครอีกอ่ะ
เหลือรีเฟกรีเฟกรีเฟกเออ
อ่า
พี่แวเรียกผมสองคนฮะ พี่อาจจะเรียกผม
ผมปล่อยนะ
พี่ขอแก้ตัวฟ้าพี่ขอแก้ตัว
เออหมด สวย กูพูดมันไม่ตาย ทำดีๆทำดีๆฮะ เอ้าเออ อายอายอายโดนหมดเลยอ่ะ คือชุบผมเดี๋ยวผมลุกเอาไปเอาให้เลย
ฟ้าเองต้องตื่นน้อง
สวย พี่ต่อจอ
แก้หน้าดิ
น้องกลัวให้
พี่ต่อจอให้แล้วสวยสวยพี่สวยผมอายจัดเลยแพ้
ดิเฟกขอช่วยเพื่อนนะฮะ
ผมพูดมันไม่ตาย
เจอครับ
พี่สจแก้ให้สุดยอดครับพี่สวยมากครับพี่
สวยสวยไปเราไปอีกร้านเลย ไปบอกแล้วไม้ปิดตัวชุบมุมซ้อมจัดอะ
กันหมดเลย
ง่วงกันแหละเมื่อกี้ง่วงกันแหละ
ไปร้านบนแลนเขียว
กันเดินสะดุดกัน
ผมแล้วคือไม่ไหวกันเลยเหรอวะ
ไหวชนะครับชนะครับ
ชนะครับได้ครับได้ครับ
อ๋อไปร้านไหนต่อ
ร้าน JK มันเล่นปืนแต่ร้านบนแลนเขียวไม่เล่นปืน
ร้านบนไง
ได้วันนี้วันสุดท้ายนะครับ มีใครจะเอาไหมครับ
พี่ขอฟรีได้ไหมแบ็ค700,000ได้ไหม
ครับ 7M 7M พร้อม
ร้านไหนแบร์
ร้านบนแลนเขียวพี่สจโนปืนครับมาบนแลนเขียวครับ
อะไรอะ skin อาวุธไม่สามารถแลกได้แล้วเหรอ เนี่ย เปลี่ยนว่าไม่สามารถแลกเปลี่ยนหรือ trade ให้กันได้ ทั้งในแก๊ง
ร้านบนแลนเขียวเลยอีก2 นาที 40 วินะรีบมาหน่อย
ก็คือไม่สามารถแลกได้แล้ว
อันนี้มันปืนมันน่า
โอ้
เดี๋ยวอะไร
จบแล้วพี่แบ๊ก 7M พี่อะหายไปแล้ว
trade ให้คนในแก๊งก็ไม่ได้
เดือดอยู่แล้ว เฮ้ยกูลืมพาเปลี่ยนชุดกันมา เดี๋ยวโดนปรับ
ว่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยว่างไม่ว่างเลยไปเรียนครับบางที คือผมไปเรียนไหม ผมจะมาภาคบ่ายไง
สนับมันก็ต่อยมันเหมือนกันนะ ปุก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 เลย
แม่งเมื่อคืนปิดไฟซอยกับเฟ้นเฟ้นก็ร้องเธอขาเธอขาอาเยเราก็ใส่ไม่ยั้งจนเสร็จพอเปิดไปมาเฟ้นบอกแกมรึงเอาขากรู
คืออะไรอ่ะบันนี้
ปิดเงินนะพี่
อ๋อ
ดูดิอะไรอ่ะ
แบบว่า ใบแดงใช่ปะ ไก่เกลี่ยไม่ได้อะไรประมาณนี้
ใช่ใช่แต่ว่าต้องมีสัญญาด้วย
งั้นบนเหลือกี่นาทีอ่ะ
1 นาที 30 วิพี่แบร์ทันปะ
ทำเสร็จแล้ว
คือผมว่าตีเราอ่ะต้องชุบกันดีๆเว้ย โดยรวมเราเล่นดีกันละ จิกใหม่ห้ามจัดเอานิดนึง คือผมไปซ้อมมาผมบอกแล้ว
Sorry โทษครับ
ไม่ได้เลย
ลุกนั่งนะโอ้โห
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงละ
งั้นนะว่า
สเตบูมาละสเตบู
เอาดิสเตบูเลยเหรอ <laughs> ไม่เดี๋ยวตีเราเฟียวไปลุกนั่งไงผมลุกนั่งก่อน
หรอครับลุกนั่งหน่อยครับลุกนั่งหน่อยครับพี่
นับเลยครับนับเลยครับ
สามสองหนึ่ง
เราเจอมังกี้คิงอะ คือขอชุบกันดี
ใช้เป็ดแล้วมันเหมือนใช้ motion blur ผมไม่ชอบ
ขอชุบกันดีๆนะพี่คือเราไหวเว้ยตีเรามันโหดเว้ยจริงๆอะ
เออ รอบนี้พี่ เดี๋ยวพี่ต่อยอย่างเดียวพี่เปิดลื่นแล้วตอนนี้ลื่นแล้วลื่นปืนเลย
ถูกชุบกันดีๆโอเคป่ะ
นี่ตัวชุบระดับโลกอยู่นี่ละ
เฟรมตรงนี้วิ่ง200อ่ะเปิดละ
ใช่เหรอ
เอาดี
เออผมเปิดละ
มา พี่อย่าไปเล่นต่อยตัวเดียวกันนะพี่สจถ้าเล่นสนับสองคนอะอย่าไปต่อยตัวเดียวกันจับคนละตัว เหลือแค่สองคน เล่นเล่นดีๆเล่นดีๆเล่นยังไงเป็นกลุ่มเหลือแค่สองคน
เฮ้ยเดี๋ยวเขาต้อง
เออกูตายตีแม่งไม่ตาย
เฮ้ยฟ้าตายฟ้าตาย
อืมชุบอยู่
สวย เหลือคนเดียว กูถือปืนทำไมเนี่ย โหลมางานนี้กูเองก็ได้มา หลบหลบหลบ เฮ้ยแทงทำไมอ่ะ ตายสองตายสองตายสองชุบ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 ให้หน่อยชุบให้หน่อยเดี๋ยวผมเล่นให้ ผมมุมซ้อมเลย โอ้โหไม่ได้แล้วมุมนี้อะซ้อมไหนอะ ไม่ได้แล้วติดพ็อปติดพ็อปพี่ผมออกละ เอ้ยออกไม่ได้
ถูกไหม
เฮ้ยพี่เห็นเขาชุบตรงนี้ปะเนี่ยวิ่งกลับมาได้ปล่อยไหมไม่ได้คนเดียวอ่ะ เดี๋ยวผมทีมให้ทีมให้ทีมให้ โอ้เฮีย โอ้ย เฮ้ยเพื่อนตายช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อน
เขาเกิด
โอ้โห นี่อย่างนี้ได้หรอ
เวง
เฮ้ยพี่มัน
รถสี่หรอก
เพี่เหรอ
ขึ้นรถได้ปะวะ
โอ้ยคุณยินว่ะ ไม่ปีนจังวะ ตายตายตายเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวค่อยเล่นค่อยเล่นเอ้ยเพื่อนตายชุบก่อนชุบก่อน
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน โอ้ พอปแม่งเยอะชิบหาย
ไอ้ฟ้าออกมาหน่อย
เหลือกี่คนเนี่ย ผมไม่ไปรีหมดเลย
แม่งเป็นนักเลงกองขยะแป๊บนึง
เลือกเอาไว้อะชุบก่อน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 
หมด
ชุบก่อนชุบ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 ก่อนชุบก่อนชุบก่อนแม่งรีบแม่งรีบแม่งรีบให้เล่นเลย โอ้ โหเฮีย เมื่อไหร่จบอ่ะ
สวย
หมดสักทีโอ้นานชิบหาย
<laughs> วัยรุ่นกองขยะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วพี่แบ๊โอ้โห
แม่งเอ้ยหายหมดเลย
กูลงไม่ได้เนี่ยมาชุบตรงเนี้ย
แม่งวัยรุ่นกองขยะ
ข้างในนะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่คุยเรื่องเวลากับรีเฟกดีพี่สาวจอ
ลงไม่ได้ลงไม่ได้
พี่ไปไหนกันน่ะอีกสองคนน่ะ
ก็ลงไม่ได้ลงไม่ได้มันบั๊กอยู่ข้างใน
เดี๋ยวพี่อุ้มเดี๋ยวพี่อุ้มเอง
หน่อยเดี๋ยวคุยไม่เป็นอ่ะ
เองอยู่นิ่งๆสิ
คุยไม่เป็น
ตกมา
เริ่มไอ้นี่อะไร8:20ไปแล้วครับคนผมมันยังออกมาไม่ได้
ไม่ก็สรรหา
ตกแบบเลยไม่ใช่ตกแบบเองไม่ใช่ตกแบบวิ่งไปข้างหลัง
ไม่ตกอ่ะวิ่งไม่ได้ติด
ผมออกมาแล้วพี่
ยืนเฉยๆได้ไหมอ่ะ
เอ้ยตกแล้วผมตกละ
เออมาผมคุยเขา8:20เริ่มนะ คือถ้าเพื่อนตายคือพี่ดึงเลยนะ
มาแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยลาบูบูขายได้เท่าไหร่วะ
มา
ไอ้แบ็ค
ถังขยะเวนี่อีกแล้ว เฮ้ยหลังพี่ โอ้ย เดี๋ยววันนึง
เอ้า
ตายตายตาย
โอเค
หมดสักที งาน
ทำไมมันดูยากลำบาก
เฮ้ยไปปั๊มหัวใจต่อเหลืออีก1 นาที 40 วิ
ทำไมกูมี
ขึ้นมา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 
ไม้แชมป์2 อัน
พี่อาจอยพี่มาใครอะ
มารถหายไปแล้ว
รถผมหาย
เอา
น้อย
รถหาย
เราไปก่อนเราไปเลยปั๊มหัวใจก่อน
รถหาย
พี่จะจอวิ่งมา
ปวดหัวจะเล่นตรงกองขยะ
ไม่มันบั๊กเนี่ยมันตัวมันขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ตัวมันชุบ
มันเล่นยากเกินเว้ยลำบากเกิน
โอ้ย
พี่มีกรอบแบ่งให้ผมปะขอสัก10 ตัวได้ปะ743
เหลืออยู่5 ตัว
น่าผมเหลืออยู่14 ตัวน่าเล่นได้
แม่งใช้กรอบกับเอดี
เมื่อกี้ตีระเบิดไม่ใช่
โอเคเดี๋ยวฟิลนั้นนัมเบอร์วันบอกกูนั้นของจริง
เฮ้ย
เหลือ50 วิมา
ดีพี่ละ35อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ครับคือเล่นครบตีครับตีพี่คือโหดจัดเลยตอนเนี้ย
ไหนครบตีเห็น3 คน
เหลือพี่แบงกับพี่สาวจอ
อ๋อเอ้ยเอาดี
ๆพี่รู้สึกเสียที่
อะไรยังไม่แพ้ใครเลย
ตีมหัศจรรย์
ต้องเปิดกล่องแต่ช้ามาเพิ่ม
บูรพาก็ชนะไปแล้ว
คลิปตัวขอก่อนน้อง10 ตัวเดี๋ยวพี่ให้คืน
ไอดีอะไรพี่ไอดีอะไร
743แต่ตอนนี้พี่ยังไม่มีกล่องในตู้นะเดี๋ยวพี่ให้คืน คือเผื่อต้องใช้
ดีเลยนะ
743 743
มากไหมครับ
ได้ครับได้
พี่นับเลย
ได้ไหมร้านบนร้านเขียวอ่ะ
1 2 3 1 2 3
มีใครมารับได้ไหมครับมีใครบ้างไหมรับพี่ต่อจอหน่อย
bro where
กลับยังไง
แลนเขียวอยู่ไอ้ร้านแลนเขียว
1 2 3
รถตะกี้นี้ใครเป็นคนขับมาคนสุดท้ายไม่ได้
รถมันรถ
เฮ้ยเราเจอสีส้มก่อนนะเราเจอสีส้มก่อน
ไม่ทันแล้ว
เอาตีไม่ครบมี4 คนไม่เป็นไรไหวไหวไหว
ไม่พี่ต่อจออยู่นี่
บุรพาปืนตาสี
เดี๋ยวรับให้
ไหวนะไหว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 ชุบนะเว้ยถ้าเห็นเพื่อนตายคือชุบเลยนะดึงให้ไว
ร้านไหนนะพี่แบร์ให้ไปรับอ่ะ
แล้วมารับแล้วเต็มมา
โอเค
น่าจะหมดแล้วพี่เดี๋ยวน่าอยู่อะไรอะไร
บุรพาตา
มีคนมาหาครับพี่ต่อจับ
ดีไหมดีไหม
ต้องมีปัญหาแล้วนะ
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยพี่นั่นนะ
รับพี่หน่อยดิพี่อยู่ร้านบนเนี่ย
พี่อะไรครับผม เริ่มกี่โมงเนี่ยครับ
ได้ยินเสียงเขาไหม
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ดีเหรอ
อันนี้แล้วไง
ได้ยินนะครับ
เริ่มกี่โมงเนี่ยพี่
30แล้ว30อ่ะ
30เริ่ม30เริ่ม เขามีสนับนะลุมตัวสนับก่อนได้ปะ ว่าแล้วสนับมันจับกูจริงแล้ว เฮ้ยสวย ยังอ่อน เฮ้ย
พี่
พี่แบร์ได้ร้านนี้นะพี่ร้านตึกหัวใจ เอ้ยปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ
มีใครมี skin ไหมไอ้ skin มีดไหม
ได้ปั๊มหัวใจนะมางัดด้วยมางัดด้วย หมดแล้วหมดแล้ว ถือว่าที่เราเล่นดีนะเรายังไม่แพ้ใครเลยนะที่เรา